จริงๆแล้วเนี่ย ภาพลักษณ์ของสินค้าไทยเนี่ยในตลาดอาเซียน โดยเฉพาะในประเทศเพื่อนบ้านของไทยเองนะคะไม่ว่าจะเป็นตลาดกัมพูชานะคะเวียดนาม สปป.ลาว หรือว่าเมียนมาเนี่ย ภาพลักษณ์ของสินค้าไทยเนี่ยดีมากนะคะทั้งในเรื่องคุณภาพนะคะ ก็สร้างความมั่นใจนะคะเป็นที่นิยมต่อผู้บริโภคนะคะในสมาชิกอาเซียนปัจจุบันเนี่ยพอเราเจอปัญหาโควิดเนี่ยคนก็จะเห็นความสำคัญของ เทคโนโลยีต่างๆนะคะหรือว่าการค้าออนไลน์นะคะคิดว่าผู้ประกอบการเนี่ยน่าจะสามารถใช้ประโยชน์ตรงจุดนี้นะคะ เน้นการขายในลักษณะที่เป็นออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อเข้าถึงตลาดโดยเฉพาะผู้บริโภคในกลุ่มอาเซียน ซึ่งมีความรู้จักเชื่อมั่นในสินค้าไทยอยู่แล้วนะคะ
สินค้ากลุ่มแรกที่น่าจะไปได้ดีในตลาดอาเซียนนะครับก็คือสินค้าที่ตอบโจทย์ความเป็นอยู่ภายในบ้านที่ดีขึ้นนะครับกลุ่มแรกที่มีการเติบโตอย่างมากคือเฟอร์นิเจอร์นะครับปีที่แล้วเนี่ยตัวเลขเติบโตถึง 38% รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่ทำจากไม้ซึ่งก็รวมของตกแต่งที่ทำจากไม้ด้วยนะครับปีแล้วเติบโตถึง 50 กว่าเปอร์เซ็นต์อีกกลุ่มหนึ่งก็คือการสร้างความบันเทิงภายในบ้านก็คือกลุ่มสัตว์เลี้ยงเนี่ยซึ่งมีการเลี้ยงอย่างมากนะครับ ปีที่ผ่านมาก็มีการตัวเลขเติบโตการส่งออกของไทยนะครับอาหารสัตว์เลี้ยงไปตลาดอาเซียนถึง 30.57% ครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่มีการเติบโตอย่างมากคือกลุ่ม Future Food โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Plant Based Food นะครับก็คือเนื้อสัตว์ปลอมที่ทำจากพืชนะครับซึ่งตอนนี้เติบโตในหลายๆตลาดนะครับก็เริ่มมีการขายในร้านอาหารและก็ Food Delivery เยอะขึ้นนะครับตอนนี้เราก็เพิ่งจัดการเจรจาการค้าออนไลน์ไปแล้วก็อยู่ระหว่างที่ follow up อยู่นะครับก็เราหวังว่าจะสร้างยอดขายได้อย่างมากเร็วๆนี้ครับ
เราคงจะต้องรักษามาตรฐานสินค้านะคะ อย่างเช่นเรื่องความปลอดภัยสุขอนามัย ตรงนี้ถ้าท่านขายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับอาหารหรืออาหารแปรรูป ตรงนี้ก็ควรจะเน้นนะคะ ขณะเดียวกันเนี่ยค่ะเรื่องรูปแบบรูปลักษณ์ดีไซน์เนี่ยของไทยก็เป็นที่โดดเด่นและเป็นที่นิยมนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะต้องรักษาจุดแข็งตรงนี้ไว้นะคะ ขณะเดียวกันหลายเรื่องเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยเรามีเรื่องราวนะคะ ตรงนี้เนี่ยเรื่องราวสตอรี่ต่างๆนะคะที่จะทำให้สร้างมูลค่าเพิ่มแก่สินค้าเนี่ยตรงนี้ก็น่าจะใช้จุดแข็งให้เป็นประโยชน์ เวลาเราเอาสินค้าของเราเนี่ยอาจจะโชว์ในเว็บไซต์เนี่ย เราควรจะเขียนเรื่องราวเข้าไปด้วย ถ้ามันมีเรื่องราวเนี่ยผู้บริโภคก็อาจจะยอมนะคะที่จะจ่ายเงินเพิ่มขึ้น เพื่อซื้อสินค้าที่เขามองว่าแตกต่างจากสินค้าทั่วไปในท้องตลาด
สำหรับการปรับตัวของท่านผู้ประกอบการนะครับ ผมคิดว่าอันแรกเลยต้องพิจารณาว่าตอบโจทย์ความต้องการของตลาดโลกตอนนี้หรือเปล่า ก็คือสินค้าของคุณเนี่ยช่วยทำให้ความเป็นอยู่ภายในบ้านดีขึ้นไหม หรือดีต่อสุขภาพไหมนะครับ ประการที่2เนี่ยต้องไม่ลืมว่าพอมีโควิด -19 เนี่ยคนเรามีรายได้โดยรวมน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นคนเราจะคิดในการซื้อมากขึ้น ก็ต้องตอบโจทย์ว่าสินค้าของคุณมีความคุ้มค่าไหม สินค้าอาจจะไม่ตอบโจทย์แค่1ฟังก์ชัน อาจจะต้องเพิ่มฟังก์ชันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ อันที่3เนี่ยเรื่องแบรนด์เนี่ยจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากขึ้นในโลกยุคปัจจุบันนะเพราะแบรนด์คือการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ซื้อทำให้เขากล้าซื้อของนะครับ และอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องช่องทางการขาย ตอนนี้การค้าออนไลน์มาทั่วโลกเลยนะครับ ใครไม่เข้าสู่การค้าออนไลน์เนี่ยผมคิดว่าอาจจะสูญเสียความสามารถในการแข่งขันไปได้ครับ
เนื่องจากว่าอาเซียนเนี่ยมีพิมพ์เขียวอาเซียนตั้งเป้านะคะเขาเรียก Blueprint 2025 ที่จะ เน้นให้ประเทศอาเซียนเนี่ย สร้างความเชื่อมโยงระหว่างกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากเราจะมีกฎระเบียบเรื่องการค้าสินค้าการค้าบริการเนี่ยค่ะการเชื่อมโยงนะคะถนนหนทางต่างๆนะคะที่จะอำนวยความสะดวกกับการขนส่งสินค้านะคะไม่ว่าจะเป็นทางบกทางเรือทางอากาศนะคะกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งสินค้าเหล่านี้อาเซียนก็จะเน้นนะคะ ให้อำนวยความสะดวกมากขึ้นเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้เพื่อลดการติดขัดที่พรมแดนนะคะตรงนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสของผู้ที่ทำการค้าระหว่างประเทศที่น่าจะหันมาให้ความสำคัญกับการค้าในอาเซียนมากขึ้นนะคะโดยมองว่าเป็นโอกาสเพราะว่าตลาดในอาเซียนก็จะใหญ่มากยิ่งขึ้นเพราะมีประชากรถึง 500-600 ล้านคนก็จะใหญ่กว่าตลาดที่ประเทศไทยที่มีประชากรแค่ 70 ล้านคน